ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจอดป้ายแรกเศรษฐกิจไทยแพ้ยับฉุดเครดิตธรรมนัส ปรากฏการณ์ล็อกถล่มในการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดลำปางเขต 4 ทำให้สนามการเมืองสั่นสะเทือนอีกครั้งหลังเดชทวีศรีวิชัยจากพรรคเสรีรวมไทยของเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่เอาชนะชนิดไม่เห็นฝุ่นกับคู่แข่งเจ้าที่เดิมวัฒนาสิทธิวังผู้สมัครจากพรรคเศรษฐกิจไทยของผู้กองมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าทั้งวัฒนาธรรมนัสเป็นอดีตสสพลังประชารัฐที่ถูกขับพ้นพรรคทั้งคู่ทำให้ผลเลือกตั้งครั้งนี้ถูกถอดบทเรียนกับอ่านนัยยะเป็นอย่างมาก หากไล่เรียงดูจะพบว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่งผู้สมัครโดยเปิดทางให้พรรคเสรีรวมไทยที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านลงชิงชัยแทนซึ่งเจ้าของพื้นที่เดิมคืออิทธิรัตน์จันทรสุรินทร์อดีตสสลำปางพรรคเพื่อไทยเสียชีวิตเมื่อปี 2563 จึงมีการจัดเลือกตั้งใหม่แต่ฝั่งพรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่งผู้สมัครหลังพินิจจันทรสุรินทร์เปลี่ยนใจไม่ลงสมัคร คราวนี้เกิดคำถามต่างๆขึ้นมาในเวลานั้นผลคือวัฒนาสิทธิวังจากพลังประชารัฐได้รับชัยชนะตามมาด้วยร้อยตำรวจโทสมบูรณ์กล้าผจญจากพรรคเสรีรวมไทยที่ได้คะแนนที่2ต่อมาศาลฎีกามีคำสั่งพิพากษาให้มีการเลือกตั้งสสลำปางเขต 4 ขึ้นใหม่หลังกกต.ให้ใบเหลืองวัฒนาสิทธิวังสอบสวนพบการซื้อเสียงเลือกตั้งจึงนำมาสู่การเลือกตั้งครั้งนี้การหาเสียงที่ผ่านมาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์โจมตีเรื่องการซื้อเสียงที่เกิดขึ้น อีกด้านมีการมองว่าคะแนนทางฝั่งเพื่อไทยเทมาทางพรรคเสรีรวมไทยหรือไม่แม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะออกตัวไม่เอาบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ภาพของเศรษฐกิจไทยก็ยังอยู่ฝั่งรัฐบาลและติดภาพเป็นอดีตคนของพลังประชารัฐด้วยทำให้เข้าทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ในการหาเสียงครั้งนี้เต็มๆ สำหรับผลการเลือกตั้งที่ออกมาเรียกว่าผู้กองพ่ายตั้งแต่สนามแรกในการส่งผู้สมัครในนามพรรคเศรษฐกิจไทยในซีกพรรคเสรีรวมไทยก็ได้สสเขตคนแรกของพรรครวมมีสส11 คนทำให้พรรคเศรษฐกิจไทยสสหายไป1คนในฝั่งพรรคเสรีรวมไทยก็รีบออกมาเคลมว่าเป็นปรากฏการณ์แลนสไลด์โดยสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า แผ่นดินถล่มที่ลำปางแล้วเบอร์1เสรีรวมไทยเบอร์3เศรษฐกิจไทยสสพลังประชารัฐเดิม ผลลัพธ์ดังกล่าวกระทบชิ่งมาถึงขั้วอำนาจ3ป.เพราะเป็นภาคต่อความเสื่อมระบบ3ป.เริ่มจากสนามเลือกตั้งซ่อมภาคใต้ที่พลังประชารัฐพ่ายให้กับพรรคประชาธิปัตย์ทั้งจังหวัดชุมพรและจังหวัดสงขลาชนิดราบคาบ ด้วยสถานการณ์ภายในพลังประชารัฐที่กำลังแกว่งผ่านการงัดข้อกันเองภายในเป็นช่วงรอยต่อที่พลังประชารัฐขับมุ้งธรรมนัสพ้นพรรคนั่นเอง ตามมาด้วยการเลือกตั้งซ่อมกรุงเทพเขตหลักสี่จตุจักรที่มาดามหลีสรัญรัตน์เจนจาคะจากพลังประชารัฐแพ้ให้กับสุรชาติเทียนทองจากพรรคเพื่อไทย และไม่ใช่พลังประชารัฐแพ้ได้ที่2แต่กลับได้ที่4เป็นรองให้กับพรรคก้าวไกลและพรรคกล้า ถือว่าเสียหน้าอย่างมากสำหรับพลังประชารัฐที่เคลมว่ากทม.กับภาคใต้เป็นพื้นที่ฐานเสียงตัวเองต่อด้วยเลือกตั้งซ่อมจังหวัดราชบุรีที่พลังประชารัฐไม่ส่งผู้สมัครลงแทนเอปารินาไกรคุป ทำให้สจ.เสงชัยทิพย์กมลพันทิพย์ผู้สมัครจากประชาธิปัตย์คว้าชัยแทน ล่าสุดกับสนามเลือกตั้งกทม.กระแสชัชชาติฟรีเวอร์เป็นแรงส่งไปยังผู้สมัครสก.พรรคเพื่อไทยได้ที่นั่งเกือบครึ่งของสมาชิกสก.ได้ 20 ที่นั่งจาก 50 ที่นั่งกลายเป็นแลนสไลด์แรกของพรรคเพื่อไทยที่ฮึกเหิมไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ปีหน้า ในเวลานี้ขั้ว3ป.รัฐบาลอาจกำลังหน้าบานยิ้มแก้มปริกับสูตรคิดสสหาร500ที่จะมาดับฝันแลนสไลด์เพื่อไทย แต่ผลเลือกตั้งซ่อมจังหวัดลำปางครั้งนี้อย่าได้ชะล่าใจเป็นอันขาดโดยเฉพาะบิ๊กตู่ที่จะสู้ต่อเป็นนายกสมัยที่3ที่ต้องฝ่ากระแสความเบื่อระบอบลุงและความบอบช้ำทางเศรษฐกิจยังคงบอนไซพลังประชารัฐลามไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลที่ติดภาพเป็นพวกเดียวกับลุง ขนาดธรรมนัสประกาศศึกกับบิ๊กตู่ชัดเจนยังไปไม่รอดเพราะอีกแง่หนึ่งธรรมนัสก็ทำการเมืองสองขาเพราะเจ้าตัวก็บอกชัดเจนว่าเคารพทั้งบิ๊กป้อมทักษิณด้วยความไม่ชัดเจนนี้ก็ทำให้พรรคเศรษฐกิจไทยจุดยืนไม่ชัด ทั้งหมดนี้เป็นภาพสะท้อนว่าการเมืองไทยยังไม่พ้นจากระบอบสามลุงเลือกตั้งครั้งหน้าทั้งโจทย์กติกาอาจแทบไม่ต่างจากปี 2562 ส่วนผลลัพธ์จะเป็นเช่นเดิมหรือไม่ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไป ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News One เว็บไซต์ MGR และ Sondhi App วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ